สวัสดีครับผมวันนี้เราจะมาดู เปลี่ยนแบตเตอรี่หูฟังนะครับผม Sony wf หนึ่งพัน X M สี่ นะครับ ตัวนี้พี่เขาติดตามจากใน YouTube เช่นเดิมนะครับผมแล้วก็ติดต่อมาทาง Facebook นะครับคือหูฟังพี่เขาแจ้งว่าแบตลดเร็วหนึ่งข้างนะครับผมจะเปลี่ยนแค่ข้างเดียวนะครับผมเดี๋ยวยังไงเรามาลอง แกะดูครับอันนี้กล่องผมยังไม่ได้แกะนะครับ พี่เขาส่งมายังไงก็อย่างนั้นเลยแต่เดี๋ยวผมจะขอเซ็นเซอร์หน้าก่อนนะครับไอเซ็นเซอร์ตัวที่อยู่ก่อนนะครับผม โอเคเดี๋ยวมาเริ่มแกะกันเลยครับ เดี๋ยวต่อไปผมจะลอง เชื่อมต่อดูนะครับว่า แบตเตอรี่ลดลงมีอาการยังไงบ้างนะครับผมแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับผมขั้นตอนการเปลี่ยนเดี๋ยวผมขอไปทดสอบก่อนนะครับ อันนี้เบื้องต้นได้ลองทดสอบเชื่อมต่อกับของ พี่เขาแล้วนะครับผมหูฟังเป็นของพี่เศรษฐภัทร์นะครับ ได้ลองเชื่อมต่อดูแล้วตัวเนี้ยเชื่อมต่อได้นะครับแล้วก็รู้สึกว่าตัวแบตเตอรี่นะครับจะ หมดเร็วนะครับข้างซ้ายอย่างที่พี่เขาบอกมานะครับเดี๋ยวต่อไปผมจะ ทำการ เปลี่ยนแบตเตอรี่ก่อนนะครับผม แค่ข้างเดียวนะพี่เขาไม่ทำสองข้างเขาแจ้งว่าข้างนี้หมดเร็วกว่าเพื่อนนะครับผมหมดเร็วกว่าอีกข้างนะครับ เดี๋ยวเรารอบนี้เราจะทำแค่ข้างเดียวนะครับ ในถุงนี้เป็นแบตเตอรี่เก่านะครับผมผมเขียนว่าเก่านะครับอันนี้เป็นของใหม่นะครับเดี๋ยวจะใส่แทนนะครับผม ครับชาร์จแล้วนะครับผม โอเคเรียบร้อยครับ เดี๋ยวต่อไปผมจะเป็นการทดสอบนะครับว่า ตัว หูฟังนี้จะ สามารถใช้งานได้หรือเปล่านะครับผมแล้วก็แบตเตอรี่เป็นยังไงบ้างนะครับ โอเค ขอบคุณมากนะครับผมสำหรับการติดตามคลิปยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ